อันความดีของผู้ให้ หาใช่เพียง สิ่งเล่าขาน
หากแต่ได้ชูช่อคุณความดี ให้เป็นที่ประจักษ์ ดังสายธาร
ปกปักรักษาถิ่นฐาน สานต่อแผ่นดิน มิให้สิ้นคนดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์คุณ SONYUKE ทรงไพศาลและคุณสิงโตเดอะสตาร์ค่ะกับโชว์พิเศษในค่ำคืนนี้ รวมถึงขอบคุณโชว์สุดๆนะคะในช่วงต้นจากการแสดงชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยน้องไม้นะคะน้องไม้ข้าวตะวันรัตนาในไฮไลท์โชว์บัลเล่ต์เมื่อสักครู่นี้นะคะงดงามมากๆเลยค่ะในโอกาสนี้ค่ะไหนๆอยู่บนเวทีเราอยากให้อยู่กันนานๆใช่ไหม อยู่นานๆใช่ไหม โอเค ในโอกาสนี้นะคะอยากจะให้ทั้งสามท่านเนี่ยได้กล่าวแสดงความยินดีค่ะให้แก่ผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเริ่มจากคุณเวียก่อนแล้วกันค่ะ